สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่า ตอนนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะเก็บเห็ดระโงกเนาะ ตามโคกพี่น้อง ตอนนี้ก็พาพี่น้องเลาะตามโคก ก็มาพ้อเห็ดระโงกเหลือง อุ้ย พ้อเห็ดระโงกเหลืองหมู่หนึ่งเนาะ ก็บ่หลายดอก เห็ดออกตามโคกนะ ก็สิประมาณนี้ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เห็ดระโงกตามโคกเนาะ ก็สิออกบ่หลายดอก ออกบ่ละดอกสองดอก มีแต่อาศัยเก็บโฮมไปเรื่อยๆ นี่ มื้อนี้พ่อคมก็บ่ได้เตรียมความพร้อมอิหยังมาดอก ก็เทินมาเลาะหาแมงแคงพี่น้อง แล้วก็มาพ้อเห็ด ก็เลยเก็บเห็ดไปนำ อุปกรณ์ใส่ก็หยิบใบตองกุงเนาะ พ้ออีกแล้ว โอ้ย มันไตเลือบเลย นี่ก็อุปกรณ์ก็บ่เตรียมพร้อมหั้นแหละ ถือแต่มือเปล่ามา บ่ได้ตีนมาสับกะยาเพิ่น เอาส่ำเฮาเอาได้นี่แหละ ก็เห็ดระโงกแถวโคกกำลังออกพี่น้อง กำลังออก เสียแต่บ่ได้ถือกะต่ามานำ ก็เจาะจงมื้อนี้ก็บ่ได้มาหาเห็ดดอก มาหาเจาะเบิ่งแมงแคงแล้วมื้อแลงก็สิมาก้านเอาว่ะ มาป่าเห็นแต่เห็ด โอ้ย น้อยไปซ้ำ แต่เห็ดระโงก มัน สิเต็มจวยแล้วพี่น้อง โพดหลาย พ้อแล้วพี่น้อง กำลังจูม ดอกบ่ใหญ่ดอก เห็ดออกแถวโคกนี่สิประมาณนี้นะนี่ ดอกน้อยๆ เสียงเนาะ พ้ออีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ยังขึ้นมาลอยดอกเห็ดก็ได้ ไข่ของเพิ่น โอ้ย มดขบพี่น้องเอ้ย ต้นไม้มันต่ำ หนึ่งดอก มีไข่อีกบ่อนหนึ่งอีกบ่อนนะ จักหน่อยพ่อคมสิไปเอา ส่วนบ่อนนี้ไข่เพิ่นเนาะนี่ สองไข่ โอ้ สองไข่ สามไข่พุ้นพี่น้อง คิดว่ามีแต่สองไข่ ไข่นี่เปิดมาประเทศนี่ นี่ โอ้ สองไข่ สามไข่ สี่ไข่กำนั้น โอ้ย แป๊บหนึ่งก่อน เฮ็ดไว้ก่อน บ่อนนี่เขาเจ้าเหยียบเพิ่น นี่ทางขวามเลยนี่ ดอกใหญ่ขึ้นแล้วพี่น้องนี่ โอ้ย เต็มจวยเลย โอ้ ทางพุ้นยังอยู่พี่น้อง สองดอก สถานที่ก็สิยุ่งยากนะพี่น้อง ป่าติ้ว เฮาเข้าดอนป่าติ้วเนาะ ก่อนก็ถือมาบ่เพียงพอ เพราะว่าเฮาบ่ได้มาตั้งใจมาหาเห็ด ว่าสิมาเลาะหาแงนหาแมงแคงนะ มื้อนี้จุดประสงค์หลักๆ ว่าสิมาเลาะหาแมงแคง แต่บ่ทันเห็นแมงแคงซ้ำ มาเห็นเห็ดระโงกก่อน ก็เลยปิดใบตองกุงมาเฮ็ดกระจวย ใส่เห็ดเนาะ เก็บไปเก็บมาก็ได้หลายเติบ เต็มจวยแล้วนี่ เลาะมาโดนเติบพี่น้อง มาพ้ออีกหนึ่งดอก โอ้โธ่ ดอกบาน งามๆ นะ ดอกบานของเพิ่นนี่ก็ได้ กระจวยสิบ่มีบ่อนใส่เลยพี่น้อง เดี๋ยวหาก่อน ดอกเห็ดตามโคกสิประมาณนี้พี่น้อง ตีนเพิ่นจักอิหยังกิน มันออกบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใด มันแปนพี่น้องเอ้ย แถวโคกนะ นี่เห็ดพ่อคอมพี่น้อง เดี๋ยวเต็มจวยแล้วตอนนี้ ตอนนี้ก็เหลือบตาไปเห็นพี่น้อง คิดว่าเข้ามาดอนนี่สิบ่เห็นเห็ดระโงกเนาะ เกือบเหยียบ เกือบเหยียบ เกือบเหยียบพี่น้องเอ้ย โอ้ย ปุ้ง ปุ้ง ปุ้งอันนี้ก่อน ปุ้งกระจวยก่อนพี่น้อง จวยก็ได้ นี่นะ เป็นไข่เลย นี่ โอ้ ระโงกขาว ส่วนว่าเห็ดระโงกขาวนี่ก็แถวโคกบ้านเฮาก็หากำลังเริ่มออก ส่วนบ่อนที่พ่อคอมไปหาสองสามมื้อผ่านมาน่ะ ออกแต่เฮิง ออกแต่เฮิง พ่อคอมไปหามื้อนั้นก็แม่นเรียกว่าสุดท้ายแล้วแหละ เพราะว่าเห็ดระโงกขาวนี่เพิ่นเฒ่าเบิด โอ้ หลายไข่เลยนี่ ลูกเท่านี้บ่ ยังทางหน้าพี่น้อง มีไข่หลายอยู่ได้นี่ โอ้ย แตกซ้ำ นี่ ขวัดมานี่ก็เห็นอีก ประมาณนี้เนาะ โอ้ ถือว่าหมู่นี้ใหญ่เติบเด้พี่น้องนี่ ว่าเก็บมานี่ก็หลายดอกเติบ นี่นะ กระจวยพ่อคอม พ้ออีกแล้วพี่น้อง กับหมู่เก่าหั่นละ เพิ่นลามมาทางนี้เนาะ เดี๋ยวหาก่อน ออกมาทางนี้บ่ หรือจั่งใด โอ้ เห็ดปวกโพนพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็นแต่ไกลเลย เห็ดระโงกขาว สามดอก โอ้ย ปงก่อน สามดอกงามๆ น้ำ ตรงนี้เพิ่นน้ำ <coughs> จะลงคลองพี่น้องเอ้ย คอแห้งเลย เอาละ ย่างหลาย ไม่ต้องเว้าหลายดอก ย่างหลายแล้วคอแห้ง นี่ไข่ของเพิ่น สามดอก สี่ดอก โอ้ ไข่นี่หากระจอ เปื่อยแล้ว ดึงได้อยู่บ่เนาะ ได้แล้ว โอ้ย เหลือกระจานเรียบร้อย หงายหึบเลย ตอนนี้ก็จะพาพี่น้องกลับก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ย่างไปหาเบิ่งแมงแคงจิกตามต้นจิกนี่แหละนี่ ต้นจิกเขาเทิงหัวพ่อคอมนี่ เพราะบ่อนนี่ก็พ่อคอมมาเอาหลายเทื่อแล้วนี่ ใบไม้กองอยู่นี่ ย่างไปหาครับ มาพ้อเห็ดระโงก ก็เลยเก็บเห็ดระโงกเนาะ ก็ได้หลายเติบแล้วพี่น้องนี่ เต็มจวยอุ้มหนึ่ง ได้แกงใหญ่เติบ คันแกงกิน คันนึ่งกินก็อิ่ม เฉพาะครอบครัวน้อยดอก ครอบครัวใหญ่ก็อาจสิบ่อิ่มเนาะ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ประมาณนี้ เห็ดก็เก็บตามตอนทุ่งไฮ่ปลายนาเฮานี่แหละ หาก็ออก ส่วนแต่ว่าสองสามมื้อผ่านมาพ่อคอมไปถ่ายหาก็เห็ดระโงกทางพู้นทางนาพ่อคอม เพิ่นออกก่อนแล้ว ส่วนเห็ดระโงกขาวก็ ส่วนไปหาถ่ายทางพู้นเห็ดระโงกขาวก็อาจสิบ่ค่อยเห็น เพราะว่ามันออกก่อนหั่น พ่อคอมไปได้แต่เห็ดระโงกเหลือง เห็ดระโงกขาวมันเน่าเบิดเนาะ จั่งใด๋คลิปวิดีโอพ่อคอมฮอดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง พ้อกันในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ สบายดี